มาแล้วค่ะ ถึงถนนจงหยาง
โอ้เข็มจิ้มคอ
<laughs> โอเค มันก็เหมือน night market ที่เราเคยถ่ายดูคืนก่อนแต่ว่ามันเป็นประตูที่แบบเหมือนเราต้องมาเช็คอินว่าโอเคเราถึงถนนจงหยางจริงๆแล้วนะ ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราไปทุกคืนนี่นะมันเด่นอะแต่ไม่เคยเจอ
มาทุกคืนเออ อันนี้เป็นคืนแรกที่เจอป้าย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนนะคะ หิวข้าวมาก กินแมคโดนัลล์นะคะ เปลี่ยนจากอาหารจีนมากินอาหารฝรั่งบ้าง
ลองด้วยลองด้วย
อัดให้หน่อยดิ อ้าวอัดอยู่เหรอ
อีกรอบ
จากแมคโดนัลล์ก็มาแวะปลาหมึกหน่อยนะคะ ติดใจวันนั้น สองไม้ก่อนกลับโรงแรม เพราะว่าเหนื่อยมากจากทริปที่ไปบนดอยมา คืออาหารเขาจะแบบแช่แข็งอย่างเงี้ย พอเสร็จปุ๊บ พอเราเลือก ก็เขาจะเอาไปทำให้มันอุ่น พี่บุตรอร่อยไหมคะ ปลาหมึกเป็นไงบ้าง โอ้โห <laughs> สุดยอดไปเลยแก
อ๋อเมื่อวานอร่อยกว่า
เนาะเจ้านั้นอร่อยกว่า เจอร้านมุสลิมอีกแล้วค่ะ กูไม่ได้จะเอามึงเข้ากล้อง <laughs> แรกๆรักกันดี หลังๆคือของจริงนะคะ <laughs> หลังๆคือบรรยากาศจริง กูถ่ายก็เข้ากล้องนั่นแหละไอ้เหี้ย พี่หวั่นไส้ ดูมันคืออะไร มันคือแป้ง represent หน่อย
โรจอมั่ว
มึงพูดถูกแล้วใช่ไหม <laughs>
โรจอมั่ว
อันนี้คือเนื้อหมู
เจียมั่ว
เนื้อหมูผสมกระเทียมกับรากผักชีใช่ไหม หมูจูโร่โม่พูด
เหนียวเร่อ
อ๋อ เนื้อนะคะ เนื้อหมู เช้าอีกวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ที่ฮาร์บิน เช้ามามันกินร้านอาหารมุสลิมเหมือนเดิมที่อยู่ใกล้ที่พักเราเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อ ตอนนี้มีอาการเหมือนจะไม่สบายเล็กน้อย พี่บุตร <laughs> เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ ทำได้อยู่เวลาถ่ายรูปอ่ะ
หอมเลย
<laughs>
แปลกๆวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวช่วยนะ มา หมดละแองเจิลกูเฮ้ยนี่ ถอย เอาห่วงมา นี่
ได้แค่มือ มันแปลกๆ
ได้อยู่คือมึงเดินนั่งมาเพียบไงพี่บุตร
อุ้ยมันเป็นหลุมเลยอะหัวแค่นั้น
อ๋อติดหัว ติดหัว สวยมาก
ในมือไม่ไหวเลย ต้องฝั่งนี้ มันไหล สรุปเราจบอยู่ที่
ไม่ว่า พัก
กงหยวน เข้าปาก ได้ ดูนะคะ พนา พนา พนาฆ่าฉันเถิด
Do you wanna build a snowman?
แม น เป็นวะ
เป็นถ้ากำไม่ดี
เย็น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 
บูทำอะไรอ่ะ บูทำอะไรพูด บูทำอะไร
เราแค่นอนเล่นเฉยๆ อย่าให้ใครรู้นะ บาย
เมื่อวานมีคนว่าดิฉันหน้าเหมือนตูดลิง เอาหัวเข้ากล้องเลย วันนี้หน้ามันก็เป็นตูดลิงเหมือนกัน
วันนี้ วันนี้วันนี้ปัด
<laughs> เขาเรียกว่าเวรกรรมตามสนองนะจ๊ะเด็กๆ
ปิดผมละ
<laughs> ตอนนี้กำลังจะเดินไปดูหิมะ ไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้กำลังจะเดินไปดู snowman ที่เขาเรียกว่าเป็นจุด spot ของฮาร์บินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อยู่ข้างหน้าแล้วนี่เอง ถึงแล้วนะคะ ได้เห็นกับตาแล้ว เอ๊ ถึงแล้วครับ สวยมาก
เขามีลูกด้วยที่นั่นสี่คน
มาดู
谁能拒绝企鹅的小碎步，便可以到游客服务中心领取免费的礼物一份了。
เพนกวินนะ อยากดูอ่ะ ของจริงอะอยู่ข้างหลังอะแต่ว่าคนเยอะมาก เข้าไปดูไม่ได้ ใช่
好来了，我们的逃学企鹅来了以后，我们的龙。
ตอนนี้เรามาอควาเรียมนะครับอควาเรียมฮาร์บิน เที่ยวแบบเด็กๆ เดี๋ยวมีโชว์ตอนบ่าย 2:30โบสถ์เรามาดูอะไรกัน สิงโตทะเลค่ะ ม้าน้ำ
ออกคือหัวแล้ว
ตอนนี้รอน้องสิงโตทะเลมานะคะ นี่ซื้อปลาหมึกมากินระหว่างรอนะคะ
有请一诺。来，各位，大二明星这排登场，让我们共同跟随音乐，拍拍双手，打打节奏。1、2、3、4。准备好，让我们目光集中，注意看经典造型。音乐停，掌声继续。呐喊声有没有？哎，这就对了，收。 <laughs> 来，大二明星请上座，跟大家隆重的介绍一下，这一位来头不一般，刚刚介绍了，来自于俄罗斯的喜剧之王憨豆海象，在我们抖音上呢拥有，请注意听。这口琴吹的，这我还自己要上长说了，说你长得胖，你说她漂亮吗？
Они говорите хорошо, что они толстые.
你俩真有意思。裁判啊，让我们一起倒数3个数，准备，3、2、1，比赛开始。好了，我们双方现在并驾齐驱，不分上下，到底谁能够获得本场比赛的胜利？让我们来。飞了，我手里呢。各位，你们散场吧，他疯了，这够执着的，管拔下来，输了不知道吗？还搁那吹。好了，到对方的我，由于双手抱头，仰卧起坐，咱们落了一个，没事，落了一个，这很正常的事儿，来换呐。我说的是落了一个，不是把那个两只手一起会不会？一说减肥这个费劲，仰卧起坐，给我做。轻点儿，慢点儿呢，停，stop。不是这兄弟，你是不是对仰卧起坐这个运动有什么误解？我们做这个都是练肚子，你倒好练头是吧？没过年的哐哐喝呀！啊！而且咱就说演这么半天这么辛苦，台底下一点反应都没有。
掌声一点没有，呐喊声一点没有。哎哎，
<laughs>
小伙子，你跟我这么要掌声。
มากินร้านอาหาร แรกนะคะ เอ้ย ร้านเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารแรกในฮาร์บิน มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้คนเยอะมากนะคะ แล้วเขาตอนแรกเขาจะไม่รับจองคิว แล้วก็เลยบอกเขาว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราที่ฮาร์บินแล้ว เขาก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวเขาจะช่วยหาโต๊ะให้ เรามีแค่2คนใช่ไหม เขาบอกโอเค ได้โต๊ะพอดีเลยนะคะ มื้อสุดท้ายที่ฮาร์บินแล้วครับ หน้าแต่ละคนอ่อนล้า อันนี้เป็นไวน์ร้อนนะคะ เมื่อกี้ลองชิมก็โอเคนะ ก็เหมือนไวน์ทั่วไปแล้วก็ร้อน มาแล้วขนมปัง หิวก็เลยถ่ายไม่ทันนะ <laughs> มื้อสุดท้ายที่ฮาร์บี้เป็นไงบ้างคะ ฮะ ไม่ตอบแบบฝืนๆ ใช่ ดูแต่งหน้าเลย
อยากถึงหน้าแพนนะคะ
<laughs> อุ้ยทำไมผมตาดำจัง พิซซ่าเป็นไงบ้าง
ดูหน้าพี่ด้วยคือคำตอบ
คืออันนี้มันไม่ใช่ไม่อร่อยเว้ยแต่มันเป็นรสชาติที่มันแปลกใหม่คือ แป้งมันแอบแข็งนิดนึง อาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าสไตล์เขาเพราะว่าขนมปังที่เขาเสิร์ฟมาจะมีความแห้งทุกอันเลย แล้วก็ เป็นพิซซ่าที่ไม่มีมะเขือเทศ ซึ่งอีฉันชอบมาก
แต่มันแปลก
<laughs> มี แต่มันแปลกคนอื่นอาจจะแปลกไงพิซซ่าอาจจะต้องมีแบบมะเขือเทศปะ แล้วก็มันมีความเผ็ด เนาะเป็นพิซซ่าเผ็ดแล้วก็เป็นพิซซ่าซีฟู้ดที่เผ็ด ก็เลยแบบอาจจะแปลกๆ นี่ขนมปัง เออไม่ใช่ เค้ก เค้กตบท้าย เค้กก็ยังมีความเขาเรียกอะไรแห้ง หวาน แห้งสุดๆ อันนี้คือคนชอบของหวานนะคะ น้องบุตรชอบของหวาน
มากินนี่นะเชเช
แต่ว่าพันนาไม่ชอบของหวาน แต่ว่า รสชาติความหวานอะได้เลย ชอบ แต่ว่า texture อะอาจจะไม่ใช่ นี่ไม่ค่อยกินหวาน อ้วนของคาวนะคะ ไม่อ้วนของหวาน ตอนนี้ประมาณ 3:20 นะคะกำลังไปสนามบินแล้ว bye bye ฮาร์บิน go to อู่ฮั่นครับ ตอนนี้รอเคาน์เตอร์เช็คอินเปิดนะครับ เรามาเร็วจัด ผ่านพ้น มาแล้วนะคะในการ เช็คอินตรวจกระเป๋า ตอนนี้กำลังเดินไปที่ gate หาข้าวกิน หาข้าวกิน แล้วก็จะได้กินยาเนื่องจากป่วยนะคะ แวะมากินข้าวก่อนนะคะอันนี้น่าจะเป็นร้านเดียวที่ยังที่เปิดเนาะ รอต่อแถวขึ้นเครื่องแล้วนะคะ กลับอู่ฮั่นกัน
Bye.
Bye.
拜，
Bye.
唱的厉害。
See you.
他只要一听见东西，他就这样。
See you guys later.
ถึงแล้ว ถึงอู่ฮั่นแล้ว เสียงอาจจะหมดแรง ฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนตก กูดไม่เข้าในเหรอ พี่บุญอยากเดิน พี่บุญโหดอีกแล้วครับ พี่บุญเขาชอบออกกำลังกาย อากาศร้อนเขาบอกหนาว อากาศหนาวเขาบอกร้อน อู่ฮั่นฝนตกเขาบอกอากาศดี กูจะบ้าตาย สภาพสะบักสะบอม
ร้อนร้อนหนาว
ร้อนอีกแล้วครับ ในขณะที่กูหนาวมากเห็นหน้าอุ้ยหน้าแดงเหมือนกันแล้วเนี่ย
นี่เรื่องไม่สบาย
ไม่พี่แข็งแรงจริง <laughs> ให้ทุกคนรู้มันคือตัวร้าย
เราเป็นคนที่สุดในโลก
เออ
还会追究刑事责任。所以，敬请吸烟的朋友稍加克制，希望得到您的理解。
Bye.
Bye.
Bye. 超厉害。
See you.
See ya. 他只要一听见东西，他就这样。
See you guys later.